ค่ะสวัสดีแฟนช่องของนนทิยา พารวยทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้แอดมินก็บ่ได้ไปไสมาไสแล้วค่ะ อากาศมันร้อนอยู่บ้านก็นั่งรดน้ำต้นไม้อยู่นี่แหละค่ะ อันแถวจังหวัดอื่นก็ได้ยินข่าวว่าฝนตกนะคะ แต่แถวบ้านแอดมินแถวจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็กเฮานี่ฝนบ่มีเลยแห้งแล้งร้อน ก็เลยเฮ็ดฝนเทียมนะคะเฮ็ดฝนเทียมเห็น รดต้นไม้อยู่นี่นะคะ เย็นเย็น ผู้ใดร้อนก็มาพี่เด้อค่ะเด้อมาเล่นน้ำนำกัน เย็นสบาย อากาศสดชื่นนะคะไผบอกฝนมันบ่อยากตกก็เฮ็ด ไปทั่วทีปแล้วพี่น้องเนาะ นะคะ รดน้ำต้นไม้อยู่บ้านแอดมินเนี่ยค่ะมื้ออื่นก็สิเดินทางไปจังหวัดอุดรไป หาตัวเลขโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ แต่ว่าตอนมื้อนี้บ่ทันไปจะไป พรุ่งนี้มื้ออื่นเช้าแล้วค่ะจั่งสิได้ไป ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจทางช่องนนทิยา พารวยแหน่เด้อจ้าก็ถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนนะคะก็สิมีข่าวเด็ดๆดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะคะ มื้อนี้แอดมินก็ ไปเก็บผักมา สิมาเฮ็ดกับข้าวเก็บมะเขือนะคะมะเขืออยู่บ้านนี่มัน หลาย บ่ค่อยได้เก็บนะคะบ่ค่อยได้เก็บแต่ว่าไปเก็บมาแต่ว่ามันก็แปลกอยู่ที่ว่า มันคือมีเลข คือมะเขือนี่มัน เป็นมะเขือเปราะมันเกิดตามธรรมชาติของมันนะพี่น้องเนาะมันคือมีเลขคล้ายๆว่ามีคนเขียนไว้แอดมินเห็นก็เลย อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านเบิ่งนำนะคะ ว่าเป็นหยังคือมีเลข บ่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากตรงใดก็บ่ได้มีผู้ใดไปเขียนไว้นะคะพี่ แอดมินก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านก็ไป หาแนวทางโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องบ้านก็บ่กินโอ้ย สายยางหลุดนะคะเปียกเลย เล่นอีหลีเล่นน้ำอีหลีพี่น้อง นะคะก็สิให้เบิ่งมะเขือนำกันนะคะ ไปเก็บมาว่าหันเบิ่งเคยเห็นแต่ช่องอื่นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเห็น แต่ว่ามันก็แปลกคือกันพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งทีละลูกนะคะ มันเป็นมะเขือเหลือง บ่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านผู้ชม FC ทางบ้านสิเห็นคือกันกับแอดมินเห็นบ่นะคะ เนี่ยแอดมินเห็น มันเป็นซูมเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มันเป็นเลข7ตามแอดมินเห็นนะคะมันเป็นเลข7เลข7เมื่อกี้หนึ่งเลขหาตีเลขหาตีลังกาไหมพี่น้อง แต่ว่าเลข7นี่ตัวตรง ข้างหนึ่งเป็นเลข7ข้างหนึ่งเป็นเลขหาหรือเลข2แต่ว่าแอดมินเบิ่งนี่มันเป็นเลข2ก็ได้เลขหาก็ได้ ที่ว่าเลข7นี่ตรงงามๆ พี่น้องเห็นคือกันบ่คะ อันนี้ลูกที่หนึ่งนะคะ ตีได้สองอย่างคือเลข7กับเลข5ก็ได้เลข57กับ27เนาะพี่น้องเนาะนะ เห็นคือกันบ่คะหรือผู้ใดเห็นหลายก็นี่ก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อ เขาเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติบ่ได้ปรุงแต่งอิหยังทั้งสิ้นแอดมินไปเก็บว่าเอ๊ะมะเขืออันคือหลายแต่เพราะเฮาบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ไปหาแต่แนวทางโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้อง ไป เป็นแค่สื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้พี่น้องก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ มาอยู่ก็เลยเอ๊ะมะเขือคือหลายเดี๋ยวเลยเก็บมา เห็นเลขก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องส่องนำกันนะคะ เคยเห็นแต่ช่องอื่นเขาเจ้าส่องเขาเจ้าก็ถูกแต่ว่าช่องนนทิยานี่บ่เคยนะคะบ่เคยเฮ็ดบ่เคยส่อง เลขอยู่มะเขือ แต่ว่าเนี่ย พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเห็นบ่คะเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะคะ เบิ่งอย่างหนึ่งมันก็เป็นเลข2เลข2นอน ที่ว่าขาตีอีกแบบหนึ่งเลข2กับเลข5ตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเกตนี่สวยงามมากๆเลย ยืนตรงเดียวได้เลขเกตนะคะ แอดมินบ่ได้วางกล้องนะคะก็เลยบ่มีผู้ใดซี้ให้เบิ่ง เลขเกต กับเลข2เลข2นอนแอดมินก็ตีมะเขือลูกแรกแอดมินก็ตีได้27หรือ57เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปเบิ่งลูกที่2นำกันนะคะเด้อ ลูกที่1นี่27กับ57หรือว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเห็นกะตีได้หลายก็นั่นก็เข้ามาคอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะเด้อว่าเห็นเป็นตัวใดแอดมินสิส่องเห็นใกล้ๆนะคะ27 27หรือ57นะคะ ตามสายตา ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขฮ้อนนะพี่น้องเนาะ นะคะ27 27หรือ57ค่ะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้ก็เป็นเลข5แต่ว่าเลข7นะคะ มันเป็นคือเลข2ตีลังกา เลข2ตีลังกา ก็เป็น57หรือ27ประมาณนี้แหละค่ะหรือว่าผู้ใดเห็นมากกว่านั้น แอดมินพยายามซูมใกล้ๆก่อนนะคะค่ะ มะเขือเหลือง75ก็ได้75ก็ได้72ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสรุปลูกที่หนึ่ง มินซูมให้เห็นแล้วนะคะ พี่น้องเห็นบ่ผู้ใดเห็นบ่คะหรือเห็นหลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ เป็นแค่แนวทางนะคะ พี่น้อง แอดมินบ่ได้บอกเลขนะคะ เป็นแค่แนวทาง เพราะว่าเฮา มองโลกในแง่ดีนะคะ คิดดีมองโลกในแง่ดีเห็นอหย่างก็เป็นเลขไปหมดหรือว่าเป็นเพราะว่าสาเหตุเพราะว่าแอดมินเป็นคนมักเลขบุก็เลยเห็นอหย่างเป็นเลขไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สรุปแล้ว มะเขือน้อยนี่ก็คือ 75 75 57 27 72ประมาณนี้นะคะ ตามแอดมินเห็น กลับไปเบิ่งลูกที่สองนำกันเลยค่ะ ลูกที่สองก็คือลูกนี่ ลูกนี่ก็คือกันนะพี่น้อง ผู้ใดเห็นหลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อแต่แอดมินสิส่องให้เบิ่ง นะคะ นี่ก็เลข7เลข7เลข7อันนี้ก็เลข2แอดมินเห็นเป็นเลข2 7มะเขือหน่วยนี่เป็นเลข2 7เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผู้ใดเห็นหลายก็นั่นก็ซอยคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อนะบ่ได้อุปโลกขึ้นมาบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังมันนะคะ มันเป็นตามธรรมชาติของเขาเองนะคะเลข2 7 2 7แต่ว่ามะเขือหน่วยนี่สรุปเลยนะคะแอดมินเห็นเป็นเลข2 7เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือมันสิยักเป็น3 7แต่ว่าเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะคะเบิ่งอีกข้างหนึ่งก็คือ3 7คือมันอยากเป็นเลข3นะพี่น้องเนาะแอดมินสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆแต่ว่ามันก็เห็นเป็นเลข7เลข7นี่ชัดชัดทั้งสองหน่วย หน่วยนั่นก็7ก็ชัด แต่ว่าเลข2ก็ชัดอยู่แต่ว่าเบิ่งหนึ่งก็คือเลข5แต่ว่าหน่วยนี่เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเลข3เนาะพี่น้องเนาะคือเลข3 7ผู้ใดเห็นบ่คะเดี๋ยวแอดมินสิชี้เบิ่งนะคะนี่คือเลข3อันนี้เลข7นะคะพี่น้องนี่เลข7นะคะ ตามสายตานี่เลข3สรุปเลยนะคะหน่วยนี่มะเขือหน่วยนี่เห็นเป็นเลข37เนาะพี่น้องเนาะเห็นเป็นเลข37ก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิเห็นคือกันคือแอดมินเห็นบ่แอดมินก็เว้าตามเนื้อผ้าตามสายตาเจ้าของเห็นจังซั่นนะคะ เห็นจังใดก็ว่าจังซั่นสรุปว่ามะเขือหน่วยนี่แอดมินเห็นเป็นเลข37เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเห็นก็นี่ก็ซอยคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ มีส่วนร่วมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางนี่แอดมินก็เห็นหน่วยนี่สรุปเลยว่าลูกที่2เป็นเลข37นะคะลูกที่1 ลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งแอดมินเห็นเป็น27 27กับ75เลข2มันนอนพี่น้องเลข7มันตั้ง นะคะเห็นเป็น27หรือ75 75 57 27 72ก็ขอสรุปเลยนะคะเด้อสรุปเลยว่ามะเขือ2หน่วยนี่หน่วยที่1 7557หน่วยที่2เอ้ยบ่แม่นหน่วยที่1 7557แล้วก็2772นะคะหน่วยที่1มันตีได้2อย่าง2772 7557 7557 2772ประมาณนี้แหละค่ะหน่วยที่1ถ้าว่าหน่วยที่2น่ะแอดมิน เห็นเป็นเลข37นะคะ เห็นเป็นเลข37เพราะว่ามันอยาก เห็นเป็นเลข37แอดมินก็เลยว่าหน่วยที่2น่ะ3773 3773ประมาณนี้แหละค่ะหรือว่าผู้ใดเห็นมากก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อบ่ได้ดราม่าบ่ได้คิด บ่ได้ ปรุงแต่งหยังขึ้นมาเขาเป็นของเขาเองนะคะเกิดจากตามธรรมชาติก็บ่รู้ว่า เลขมันสิออกตัวใดแอดมินก็ให้พ่อแม่พี่น้องส่องนำกันเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะสรุปเลยว่าคลิปนี้ คือเลข หน่วยที่1 2772 7557หน่วยที่2 3773ประมาณนี้แหละค่ะมีเลข2โตวเลข3คู่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ